สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนถ่าน <coughs> กุญแจรีโมท BM ให้ดูนะครับ ถ้าใครมีกุญแจรีโมทรูปทรงประมาณนี้เปลี่ยนตามวิธีผมได้เลยนะ โอเค ถ่าน <coughs> ซื้อจาก Shopee มา เดี๋ยว ก่อนอื่นเราต้องแกะมาดูก่อนใช่ไหม ว่าถ่านมันไซส์อะไร กดตรงนี้ แล้วดึงกุญแจออกมา โอเค ทีนี้ ตรงนี้ครับ แถวๆนี้มันจะมีร่อง มันจะมีไอ้เงี้ยง ไอ้แหลมๆอะ จริงๆเราต้องดึงออกมา ใช้ตัวนี้ช่วย ยัดเข้าไปแบบเรียบๆอะ เนี่ย เห็นไหม ค่อยๆทำ หาอะไรแบนๆ มีดแบนๆอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้ ไอ้ตัวที่เรางัดคือจุดนี้ ประมาณนี้นะครับ งัดแล้วบิดมันออกมา นิดเดียว มันก็จะหลุดนะ เราจะรู้ว่ามันใช้เบอร์อะไรเมื่อเราแกะแล้ว ถึงจะไปซื้อถูก นี่ โอเค ก็ CR 2450 ของเขาใช้โซนี่มา จริงใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ Panasonic ก็น่าจะดี <coughs> ทีนี้ผมก็เลยไป search ใน Shopee มัน search ว่า CR 2450 มันก็ขึ้นเยอะแยะ แต่ว่าลองใส่คำว่า BMW ด้วยก็จะมีถ่าน <laughs> ที่มันปั๊มตา BMW อย่างนี้ แพ็คละ 89อะครับ ก้อนละ 89 หรือว่า 2 ก้อน 89 จำไม่ได้ มานี้แหละ ไม่เกินนี้นะครับ โอเค เราก็แกะใส่ไม่มีอะไร เดี๋ยวใส่ให้อย่างรวดเร็วเลยเนาะ ขนาดเท่ากัน อ๋อ แล้วก็เวลาไปซื้อนะ แต่ละร้านมันจะไม่เท่ากันตรงเนี้ย Best before use เนี่ย ก็ประมาณว่าให้ใช้ก่อน หรือวันหมดอายุนั่นแหละมั้ง ใช่ไหม บางร้านนี่ Best Before Use 2024 เอง แต่ว่าผลิตมานานแล้วนี่ 2033 แปลว่าผลิตใหม่หน่อย ก็เลือกนะครับ ร้านไหนที่ บางร้านก็โชว์แค่หน้าฉลากอย่างเดียว ไม่ได้โชว์ข้างท้ายอะ พอดีผมเลือกก็ค่อยๆลองเลือกดูนะครับ ก็จะได้ถ่านที่ใหม่หน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ก็แบบนี้ ยัดเอาท้าย ด้านท้ายเข้าไปก่อน ปลายมันนะ แล้วกดลงมันแนบไป ปึ๊กปึ๊กเรียบร้อย แค่นี้เองนะครับ ยากตอนแงะนิดหน่อย ก็คือไม่ยากแต่ข้อระวังนิดนึงแค่นั้นเอง โอเคครับ สวัสดีครับ